สวัสดีค่ะ เซลล์เดือน ฮอนด้าอุบลนะคะ วันนี้เดือนจะพามาชม Honda WRV ค่ะ มาเริ่มที่ด้านหน้ากันเลย ด้านหน้านะคะก็กระจังหน้าก็จะดีไซน์สปอร์ตมาพร้อมไฟหน้าและไฟตัดหมอกแบบ LED ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นล้ออลลอย two-tone ขอบ 17 นิ้วได้ลายนี้เลย มาพร้อมกระจกมองข้างและไฟเลี้ยวพร้อมกับ Honda Lane Watch ด้วย มาที่ภายในกันค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแต่งด้วยด้ายสีแดง ภายในก็จะตกแต่งด้วยวัสดุสีแดงนะคะ สีแดงดำก็จะเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ถัดมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอเครื่องเสียงนะคะ ขนาด 7 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็รองรับในส่วนของ Web Link ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบ Honda Sensing นะคะ 6 ระบบด้วยกัน ถัดมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของ